สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็จะพาชมสวนหลังบ้านนะครับ ก่อนที่หนาวจะมาเนาะ นี่ก็ นี่ก็เป็นฟักทองนะครับ ฟักทองที่เรา ซื้อ ลูกของมา ใช้แล้วก็เอาเม็ดมา เนาะก็เพิ่งออกก็ไม่รู้จะได้ทันกินหรือเปล่านะครับ เอามาโรยไว้แล้วมันก็ขึ้นอย่างเงี้ยครับ นี่เนาะ เพิ่งจะออกลูกนะครับ แต่หนาวมาแล้ว <laughs> ก็ หยอดไว้ นี่ครับเต็มเลย เนี่ยฟักทองทั้งนั้นเลยนะครับ ก็จะลองดูก่อนว่ามันจะพ้นหนาวหรือเปล่านะครับ นี่ก็ เป็นแปลงมิ้นท์ที่ปลูกใหม่นะครับ มิ้นท์นี่โอเครอดแน่ครับหนาวนี้เนาะ นี่ก็เชอร์รี่นี่ก็โตนะครับ ก็โตสูงละ นี่ก็โตไวมากนะครับ นี่ก็ซื้อมาจาก โฮมดีโป้ นะครับ เนี่ยครับ ซื้อมาจากโฮมดีโป้ ส่วนสองแปลงนี้ยังไม่มี ยังไม่ได้ลงอะไรฮะ เดี๋ยวว่าจะ เอาผักพืชเมืองหนาวมาลงเนาะ ส่วนต้นนี้ก็เป็นจูจูบีนะครับ อันนี้ก็เป็นส้มครับ ส้ม เนาะ ส้ม เอ่อ เขาเรียกอะไร ส้มเปลือกบางเล็กๆอะครับ เขาเรียกส้มอะไรเนาะ ผมก็จำชื่อไม่ได้เนาะ ครับ อันนี้ก็ อันนี้ต้นแอปเปิล green apple ครับ แอปเปิลเขียว นะครับ เดินมาชมสวนกัน สวนนี้ก็จะเป็น ผักแพรวนะครับ ก็กำลังแตกแปลงนี้ แตกแล้วผักแพรวนะครับ ส่วนนี้เป็นต้นลำไยครับเพื่อนๆ ลำไยที่สั่งซื้อมาจากฟลอริดา นะ ก็มาลุ้นกันว่าจะรอดหนาวไหม ส่วนแปลงนี้ก็จะเป็นมิ้นท์เหมือนกันนะ อันนี้แปลงเก่านะครับ มิ้นท์แปลงเก่า นี่อันนี้ครับ งามมากดกมาก อันนี้คือดงผักเสี้ยนเลยนะครับ ผักเสี้ยนที่ซื้อพันธุ์มาจากเมืองเออซื้อเม็ดมาจากเมืองไทยเพื่อนๆแล้วเอามาโรยไว้แล้วมันขึ้นนะเดี๋ยวนี้จะตัด ส่วนนี้ต้นชมพู่นะครับ อันนี้ต้นชมพู่ เดี๋ยวมาตัด ผักเสี้ยนไปดอง นี่ครับ เราก็เราตัดแต่ที่มันนอนๆเนาะ ที่แก่ๆเราก็ไม่ตัดนะที่แก่ปล่อยไว้ทำพันธุ์ เยอะมากครับ โตไวมากเลยครับผักเสี้ยน นี่ครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปดองกันยังเยอะเลย ครับนี่ดงผักเสี้ยน เนาะนี่ก็กะเก็บไว้เป็นทำพันธุ์นะเพื่อนๆ เนาะ ส่วนอันนี้ก็เป็น อ่า ซีเช็คอะไรนะเขาเรียกอะไรซีซีเช็คฉายหรืออะไรเนี่ยครับ นี่ก็งามมากเลย อันนี้เป็นสมุนไพรนะครับ ที่เอาไปต้มเลือดหมูที่จะอร่อยมากเลยนะครับซีเช็คฉายเนี่ยนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆลงไปดูข้างล่างกัน วันนี้หนาวมากแล้วนะครับ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า นี่ก็มาอัปเดต สวนส้มอ่าต้นส้มนะ ส้มนี่ก็เริ่มเหลืองแล้วนะครับ เริ่มเหลืองแล้ว เนาะบางลูกก็เหลืองแล้วเนี่ยครับ ดกมาก น้ำส้ม นี่ก็เป็นสวนด้านล่างอีก ครับ อันนี้เป็น ต้องบอกเพื่อนๆนะครับ ว่าอันนี้เราลงใหม่หมดเลยนะครับ เพราะว่าบ้านพี่เขามา พี่เขาเพิ่งมาซื้อนะครับ บ้านหลังนี้เนาะ มะม่วงนี่ก็โตมากแล้วนะครับ เดี๋ยวพาดูส้มก่อนนี่ โอ้ยส้มก็ กำลังเริ่มเหลืองเนาะเหลืองละ ส้มเช้งครับส้มเช้ง เนี่ยลูกก็ เต็มเลยนะครับ เดี๋ยวถ้ามันเหลืองเราก็จะกินไม่ทันละ บางลูกก็เริ่มเหลืองแล้วเหมือนกันนะครับ ดกมากเลย นี่อะโวคาโดครับอะโวคาโดนี้ก็ไม่ต้องกลัวเนาะ อันนี้ก็เป็นไม้ประจำถิ่นอยู่แล้วนะครับอะโวคาโด นี่ต้นมะนาวครับมะนาวนี่ก็โตไว นี่ก็จระเข้แล้วก็ ต้นอันนี้ก็ ใบเตยนะใบเตยก็จะแตกกอ เยอะแล้วครับแต่ก็เป็นไม่ใช่เตยใหญ่ฮะเป็นเตย เหมือนเตยแคะนะ อันนี้ก็ ปล่อยให้มันออกดอกเนาะ ออกดอกให้มันนั่นเป็นผักชีฝรั่งนะครับ เป็นแกนๆยังไงไม่รู้แล้วก็ปล่อยให้มันออกดอก นะ นี่ก็เป็นมะนาว อันนี้อันนี้เลมอนนะอันนี้เลมอนอันนี้จะโตช้าหน่อยเลมอน ส่วนนี้ก็กะเพราแดง เนี่ยครับก็ปลูกไป อันนี้กะเพราแดงอันนี้ซื้อต้นกล้ามาจากฟลอริดานะครับ นี่ก็ปล่อยเขาออกดอกเลยปล่อยเลยนะครับ ก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรกินเนาะแต่ก็ชอบที่จะปลูกไว้นะครับนี่ก็ไม่รู้จะรอดหนาวหรือเปล่านะครับต้นมันก็ยังไม่ใหญ่มากเนาะ นะครับ กะเพราแดง ส่วนนี้สองสองวงนี้ก็จะเป็น ผักแพรวนะครับอันนี้ก็คือตัดให้มันให้มันแตกใหม่นะครับปกติแล้วมันจะยาวมากนะครับสูงและงามมากเลย นี่ตัดให้เขาแตกใหม่นะครับ อันนี้ก็เป็นแปลงมิ้นท์นะครับแปลงมิ้นท์ข้างล่างนี้ไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะเพราะว่ามันเป็นดินทราย ส่วนนี้ต้นทับทิมนะครับต้นทับทิมนี้ก็สูงใหญ่แล้วครับโตไวมากครับ ทิมนี้ก็ลงประมาณได้สามสี่เดือนนะครับ นี่เป็นแปลงมิ้นท์เหมือนกัน อันนี้มะม่วงอันนี้มะม่วงพันธุ์มาริลา นะก็เป็นม่วง ประมาณว่ามะม่วงเม็กซิกันนะครับ เนาะ แล้วก็ต้นกล้วยเนี่ย ก็โตขึ้นมาพอสมควรอันนี้ มัน ช่วงโดนหน้าร้อนเมื่อเดือนที่แล้วเนาะมัน ตายเลยครับ ใบไหม้หมดเลยอันนี้ผมตัดให้มันแตกใหม่เนาะปกติมันจะโต สูงกว่านี้เนาะวันนั้นเอ่อสามสี่วันของเดือนก่อนนู้นนะครับมันร้อนมากนะครับสี่สิบองศานะ ส่วนนี้ก็เป็นต้นมะกรูดนะต้นมะกรูดนี่ก็ปล่อยให้เขาโตนะครับ มะกรูดนี่ก็โตไวมากนะครับมะกรูด มะกรูดนี่ที่อเมริกานี่ก็จะ เป็นของมีค่ามีราคานะครับ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องดูแลรักษาเป็นอย่างดี นะครับมะกรูดนี่ก็โตไว เนาะส่วนข้างในในนี่ก็จะเป็น นี่ครับ นี่ก็เป็นตะไคร้เนาะก็หลายกออยู่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆเห็นหรือเปล่า อันนี้ก็ซื้อมาจากตลาดจีนแล้วก็มาปักปักไว้นะครับนี่ก็แตกกอเยอะแล้วนะครับตะไคร้ ส่วนนี้นะครับนี่เมื่อวานนี้เพิ่งตัดกิ่งทิ้งไป เจริญงอกงามอย่างมากสูงมากเลยนะครับสูง มะเขือพวงครับเพื่อนๆแต่ว่า มันไม่ออก มันไม่ติดลูก เนาะมีแต่ดอกเต็มไปหมดเลยครับเพื่อนๆดอกเขาเยอะมากแล้วก็ต้นสูงไวโตไวมากครับ แต่ว่าไม่ติดไม่ยอมติด ลูกนะครับมีแต่ดอกนะผมก็เลยตัดเนี่ย เนี่ยรอยรอยเพิ่งรอยตัดไปนะครับตัดยอดมันทิ้งหมดเลย เนาะมันโตแข่งกับ ต้นมะกรูดด้วยนะครับก็เลยตัดทิ้งเลย นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นผักหวานบ้านนะครับ นี่ก็ไม่รู้จะรอดหนาวหรือเปล่านะผักหวานบ้านและอันนี้ก็ อันนี้เป็นกระเพรา กระเพรานี่ก็ทนุถนอมอย่างมาก กระเพรานี่ก็ได้พันธุ์มาจากอ่าได้ต้นพันธุ์มาจากบ้านเพื่อนที่ แอล เอ นะครับเขาให้มาต้นนี้ก็โตไวนะครับ อันนี้ อันนี้ก็หอมนะกะเพรานี่กะเพรานี่ นะครับ นี่คือสวน นะครับพอปลูกไปเรื่อยครับอันนี้ก็ข่านะครับเอาข่ามาลงไว้นี่ครับ ข่า ส่วนนี้ก็มะเขือเทศ ลงไว้เล่นๆเนาะไม่ค่อยได้เก็บกินหรอกครับ นกเอามากินจะมากกว่าเนาะ มะเขือเทศเขาเรียกมะเขือเทศอะไรมะเขือเทศราชินีหรืออะไรเนี่ยดกเหมือนกันนะครับ นี่ก็เป็นสวน ส่วนนี้ครับโตไวมากนะครับนี่ครับโตไวมากๆนะครับนี่คือต้นแคนะ เขาโตไวมากครับเพื่อนๆสูงสูงนะครับสูงก็ สูงใหญ่นะครับแล้วก็ดอกเยอะมากนะครับ อันนี้ก็เก็บไป กิน นะครับ ดอกเยอะมากครับดอกแค สูงวัยนะครับ สูงวัยนี้ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เชฟแดงนะ <laughs> หมายถึง หมายถึงต้นแคนะครับ
Okay.
สูงวัยจริงๆนะครับโตไวมากครับ
Yeah.
นี่นะครับสูงนะฮะ เทียบจากมือเชฟแดง อันนี้ปลูกประมาณสี่เดือนนะครับเพื่อนๆต้นประมาณ ต้นไม่ถึงเมตรนะตอนที่ซื้อมานะ เขาสูงไวจริงๆครับตรงนี้ นี่ครับสูงใหญ่เลยเนาะ ไม่น่าเชื่อว่ามันจะโตขนาดนี้นะ นะครับ อันนี้ก็เป็นมะม่วงอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นฟ้าลั่นซื้อมาสองต้นนะครับฟ้าลั่นกับ เอ่อ อ่าฟ้าลั่นกับอะไรนะมะม่วงมะม่วงมันนะ นี่ก็นี่ก็ซื้อมาล็อตเดียวกับ ต้นดอกแคนะแต่ดอกแคเขาไปไกลขนาดนั้นนะเพื่อนๆดูดิ นะครับ นี่ก็เป็น ตะลิงปิงนะตะลิงปิงนี่ก็ไม่ค่อยโตเลยเพื่อนๆ โตช้ามากเลย จะรอดหนาวหรือเปล่าก็ไม่รู้ อันนี้ก็ อันนี้ก็เป็น ของพื้นบ้านเขาเนาะองุ่น ทำร้านทำอะไรไว้รอแล้วแต่ก็ยังไม่ค่อยแตกเท่าไหร่ อ่าองุ่น อันนี้ก็ซื้อมาจากโฮมโปรนะครับ องุ่น นะ นี่ก็มะม่วงอันนี้ก็ล็อตเดียวกันกับต้นดอกแคนะเพื่อนๆแต่ว่า อันนี้ก็ยังโตพอสมควร นะแต่ดอกต้นแคนู้นนะต้นนู้น เขาสูงสูงใหญ่มากนะครับ นี่ครับก็เป็นบรรยากาศสวนหลังบ้านนะครับเพื่อนๆ ปลูกเพลินๆครับ ปลูกกันไปเพลินๆครับ มีอะไรปลูกได้ก็ปลูกไปนะครับ นะอันนั้นก็ข้างบนหลังบ้านนู้น ก็ยังมีอีกที่เดินออกมาเมื่อสักครู่นะ นะครับ ปลูกไปเรื่อยๆ เอาละครับ คลิปนี้ก็ พามาชมสวนนะครับ มาอัปเดต สวนหลังบ้าน ช่วงเข้าฤดูหนาวนะเพื่อนๆไม่มีอะไรนะครับ ก็ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วเราก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ เดี๋ยวเราก็มีเมนูอาหารอร่อยๆมาฝากเพื่อนๆกันเช่นเดิมนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ